เชี่ย ชิบหายฉายที่นี่
ทำไมครับพี่ออฟ
Apple เปิดตัว iPad รุ่นใหม่ดิ
ฮะเปิดตัว iPad รุ่นใหม่อีกแล้ว
เออ เพิ่งจะเปิดได้ไม่ถึงปีมันเอาอีกแล้ว เปิดตัวรุ่นใหม่แถมราคาถูกลงกว่าเดิมอีก
แล้วอย่างนี้ของในสต็อกร้านเราทำยังไงครับ
โอ้โห สต็อกเก่ามันก็ต้องขายอ่ะ ยอมขาดทุน อยากปล่อย อยากขาย โอ้โห เครียดเลยนะเนี่ย โอ้ยโอเค เอาเป็นว่าใครที่ยังไม่รู้นะ เมื่อคืน Apple เปิดตัว iPad สอง รุ่นใหม่นะ นั่นก็คือ iPad Gen สิบเอ็ด นะผมปี สองพันยี่สิบห้า ตัวนี้อัปเกรดเป็นชิป เอ สิบหก นะผมดีกว่าเดิมนะ ตัว Gen สิบ เนี่ยเป็น เอ สิบสี่ Bionic ตัวนี้เป็นชิปใหม่ เอ สิบหก นะ ความจุเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ด้วย เออ มีตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองร้อยห้าสิบหก ห้าร้อยสิบสอง จิก โอ้โห และที่ช้ำใจไปกว่านั้นนะสำหรับคนที่ซื้อรุ่นเก่าไป ราคาเปิดตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ถูกลงกว่าเดิม ห้าพัน ตัวเก่า หกสิบสี่ กิกะไบต์นะผม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย โอ้โห Apple หลายจริงๆ สุดๆ แล้วก็ตัวนี้ขนาดจอ สิบเอ็ด นิ้วนะ ตัวเก่า สิบจุดเก้า นิ้วผมขอบจอบางลงนิดนึงนะ แล้วก็ตัว Gen สิบเอ็ด เนี่ย ตัว cellular นะ จะเปลี่ยนไปใช้ระบบ eSIM นะ คือไม่มีช่องใส่ซิมการ์ดนะผม ตัวเก่าจะใช้ตัว Nano SIM เนาะ แต่ตัวใหม่ Gen สิบเอ็ด เนี่ยไม่มีช่อง Nano SIM แล้วนะ เป็น eSIM และยังเปิดตัว Apple iPad Air เอ็ม สาม โอ้โห ชิป เอ็ม สาม นี้มันโคตรแรง ก็เพราะว่าเพิ่งเปิดตัวชิป เอ็ม สอง ไป เก้า เดือนที่แล้วเองนะผม นี่ยังไม่ถึงปี Apple เปิดตัว iPad Air เอ็ม สาม ออกมาแล้วนะผม ตัวหน้าจอยังมีขนาดเท่าเดิมนะ สิบเอ็ด นิ้วกับ สิบสาม นิ้ว ความจุเหมือนเดิมทุกอย่างเลย เริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก สองร้อยห้าสิบหก จิก ห้าร้อยสิบสอง จิก แล้วก็หนึ่งเทราไบต์ แต่ราคา ถูกลงกว่าเดิม สองพัน สุดจริงๆ เซอร์ไพรส์ ผู้สื่อข่าวนักข่าวเนี่ย งงกันไปตามๆกัน Apple เซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่นะ แต่ยังไม่วางขายตอนนี้นะผมเร็วๆนี้จะวางขายเร็วๆนี้ ไม่รู้เมื่อไหร่ แต่ถ้ามีข่าวว่าจะวางขายเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้เพื่อนๆได้รับฟังกันอีกครั้งนะผม แล้วก็ตอนนี้เพื่อนๆยังสามารถซื้อ iPad รุ่นเก่านะ iPad Gen สิบ iPad mini iPad Pro iPad Air เอ็ม สอง ในราคาพิเศษนะผม ผมจัดรายการให้นะผม ได้ตัวไหนราคาไหนผมจัดให้เต็มที่นะผม พร้อมรับประกันศูนย์หนึ่งปีเต็มนะผมที่นี่ที่เดิมนะผมแชทมาสอบถามกันได้นะ แอปแชทสีเขียวนะครับผมทางนี้เลยนะ และถ้าเพื่อนๆอยากขายมือถืออยากซื้อมือถือมือหนึ่งมือสองอยากเทิร์น มีเครื่องไม่ได้ใช้อยากขายอยากติดฟิล์มเหมือนเดิม ร้านเดิม AOBmobile คนดีคนเดิมนะผมพร้อมรับใช้เพื่อนๆทุกคนนะผมฝากด้วยนะครับผมชั้น สี่ MBKcenter สวัสดีครับ